คืนวันจันทร์นี้ที่สเปน LaLiga ยังไม่เงียบครับ เพราะนี่คือเกมที่จะกำหนดอนาคตบอลยุโรปของทั้งสองทีม เรือดำน้ำสีเหลืองที่พร้อมจะไล่ล่าตั๋วบอลยุโรปปะทะไอนกแก้วที่บินสูงเกินคาด และแอบมีหวังลุ้นอยู่นิดๆ1เกม1ศักดิ์ศรีและ 3 แต้มที่ไม่ควรจะถูกแบ่ง ผลเสมอไม่ดีต่อทั้งคู่บียาร์เรอัลหรือเอสปันญ่อลใครจะยืนใครจะร่วงรู้กัน 90 นาที ส่วนบทวิเคราะห์นี้มีให้ฟังกันทุกวันอย่ากดข้าม และอีก 3 คู่มันอตาลันตารออัดเครโมเนเซ่ โรม่าท้าชนกายารี และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีนัดมิดเดิลสโบร ส่วนเมื่อคืนชนะ 2 ตาย 2 แต่ตัวเต็งของเราลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ 1-2 ให้ต่อไปราคาพอเสมอครบครึ่ง ตาย คู่แรกครับ ไปกันที่สเปนเกมลาลีกาคู่นี้เตะกันเวลาตี 3บียาร์เรอัลเจอกับเอสปันญ่อลฝั่งของเจ้าบ้านบียาร์เรอัลปัจจุบันอันดับที่ 4 ครับ 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 39 เสีย 23 เก็บได้ 42 แต้มบียาร์เรอัลครับ ทีม tier สูงของลาลีกาที่จนถึงตอนนี้เรื่องแชมป์อาจจะต้องยอมให้ 2 พี่ใหญ่เขาฟัดกันไปตามเคยนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของบียาร์เรอัลก็สำเร็จมาแล้วกว่าครึ่งทาง คือการติดท็อป 4 เพื่อไปเล่นแก้ตัวในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า หลังจากฤดูกาลนี้ในแชมเปี้ยนลีกครับตกรอบลีกสเตจไปเรียบร้อย ได้ประสบการณ์ขมๆไป และถึงแม้ว่าตอนนี้ครับในลีกพวกเขาจะอยู่สูงถึงอันดับที่ 4 แต่ว่าฟอร์ม 5 เกมหลังเนี่ยไม่ชนะมา 5 เกมติดทุกรายการแล้วนะครับ โดยหลังจากแพ้มา 4 เกมติด พวกเขาอย่างน้อยหยุดเลือดได้ในเกมล่าสุดที่บุกเสมอโอซาซูน่า 2-2 ในเกมลีกทำให้ตอนนี้มี 42 แต้ม ห่างจากอันดับที่ 5 นอกโควต้าแชมเปี้ยนลีก 7 แต้มครับ ยังมีช่องให้หายใจเยอะก็จริง แต่การไม่ชนะติดกันมา 5 เกม โดยเป็นการแพ้ถึง 4 เกมนั้น บั่นทอนความมั่นใจและกำลังใจของบียาร์เรอัลอย่างแน่นอนทำให้เกมนี้ที่พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้าน ต้องพยายามเก็บชัยชนะหาจุดกลับตัวให้ได้ เพื่อรักษาที่ 4 ให้เหนียวแน่นที่สุด ความพร้อมของทีมครับตามรายงาน วันนี้ที่ถูกแบน1คนจากโทษใบเหลืองสะสมครับลงไม่ได้ได้แก่เปดราซาส่วนที่บาดเจ็บมีคาบาเนส คอสตา ฟอยกอนซาเลส ควอมวาล่า ปาเต้ และเปเลส ผู้เล่นที่น่าจับตา เกราดโมเรโนกองหน้าตัวเก่าครับยิงประตูได้ใน 6 จาก 10 เกมล่าสุดใน LaLiga และเกมล่าสุดยังทำได้ 2 ประตูในเกมที่เสมอกับโอซาซูน่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับฤดูกาลนี้เล่นไป 14 เกมทำไป 7 ประตู เป็นความหวังในการล่าประตูให้กับเรือดำน้ำสีเหลือง ฝั่งของทีมเยือนไอนกแก้วเอสปันญ่อลครับปัจจุบันอันดับที่ 6 22 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิงได้ 26 เสีย 27 เก็บได้ 34 แต้ม ไอนกแก้วคล้ายๆกับบียาร์เรอัลครับจากทีมม้ามืดพุ่งแรงในช่วงแรก จนเป็นอีกทีมที่มีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแต่ช่วงหลังฟอร์มของไอนกแก้วดันไม่ดีเสียเลยครับ 5 เกมหลังพวกเขาไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 4 และเป็นการแพ้รวดใน 3 เกมลีกหลังสุด เริ่มจากการแพ้คิโลนา 0-2 แพ้บาเลนเซีย 3-2 และเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านแพ้อาราเบสไป 1-2 นั่นทำให้ตอนนี้ความหวังในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกห่างจากที่ 4 กลายเป็น 8 แต้มเข้าให้แล้ว แล้วที่ 4 ก็ไม่ใช่ใครครับบียาร์เรอัลคู่แข่งในคืนนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตาม พวกเขายังอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับที่จะไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเกมนี้ ต้องการชัยชนะเพื่อหยุดเลือดกลับตัวและรักษาความหวังน้อยๆในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรืออย่างน้อยครับก็ไล่จี้ที่ 5 เพื่อความหวังในการไปเล่นถ้วยที่สูงกว่าอย่างยูโรปาลีกก็ยังดี ความพร้อมของทีมครับวันนี้ขาดผู้เล่นบาดเจ็บแค่คนเดียวครับได้แก่ปัวโดผู้เล่นที่น่าจับตาโรเบโต เฟอร์นันเดสคนนี้เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการทำประตูสูงสุดของเอสปันญ่อลในฤดูกาลนี้ครับทำไป 5 ประตู 2 แอสซิสต์เกมล่าสุดที่แพ้ให้กับอาราเบสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก็ยิงได้ 1 ประตูแล้วยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้คะแนนประเมินความสามารถสูงในช่วงหลังของทีมเป็นตัวหลักครับเล่นไป 24 เกมในฤดูกาลนี้ การเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมเล็กแรกบ้านของเอสปันญ่อลเป็นบียาร์เรอัลบุกไปชนะได้ 0-2 ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้งบียาร์เรอัลข่มเลยครับชนะไป 7 ครั้งเอสปันญ่อลชนะแค่ครั้งเดียวเสมอกัน 2 ครั้งสกอร์สูงสกอร์ต่ำออกอย่างละ 5 ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับเป็นบียาร์เรอัลเป็นฝ่ายต่อที่ครึ่งควบลูกจ่ายที่ 0.88 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.99 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับการเจอกันของ2ทีมครึ่งบนของตารางที่ฟอร์มตกทั้งคู่ครับถ้าต้องให้เลือกขอไปทางทีมเจ้าบ้านที่อย่างน้อยได้เปรียบเสียงเชียร์ไปแล้ว1อย่างนะครับบวกกับอันดับในตารางไม่โกหกใครสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในภาพรวมเนี่ยบียาร์เรอัลดีกว่าและเมื่อดู head to head การเจอกันครับเฮียก็พบว่าบียาร์เรอัลเนี่ยชนะเอสปันญ่อลมา 5 จาก 6 นัดหลังสุดเลกแรกของฤดูกาลนี้ก็บุกไปกดถึงถิ่นครับชนะไป 0-2 เจอกันทีไรเนี่ยเป็นบียาร์เรอัลดีกว่าสิ่งนี้น่าจะส่งผลทางจิตวิทยาให้กับนักเตะบียาร์เรอัลก่อนเกมแล้วเมื่อซูมดูการเล่นในบ้านของบียาร์เรอัลครับเฮียยิ่งชอบใจเพราะในลาลีก้าฤดูกาลนี้บียาร์เรอัลแพ้ในบ้านแค่ 2 นัดและเป็นการแพ้ให้กับ2พี่เบิ้มของลีกอย่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเท่านั้นครับซึ่งแม่งก็เข้าใจได้เกมในบ้านกับทีมระดับใกล้เคียงกันหรือรองลงมาครับบียาร์เรอัลเก็บชัยชนะได้ถึง 8 จาก 11 นัดเกมรุกของเจ้าบ้านยังดูอันตรายมีเจอราร์ดโมเรโน่ครับที่กำลังมั่นใจเพิ่งกด 2 ประตูในเกมล่าสุดและทำได้ 3 ประตูใน 4 เกมลีกหลังสุดครับเป็นตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ฝั่งของทีมเยือนเอสปันญ่อลส่งบอลขาลงเหมือนกันแต่ดูจะลงยิ่งกว่าบียาร์เรอัลครับเพราะ 5 เกมลีกหลังสุดเก็บได้แค่ 1 แต้มแถมแพ้รวดมา 3 เกมติดแนวรับเสียประตูแทบทุกเกมครับความมั่นใจหดความผมหายเจอกับบียาร์เรอัลที่แม้ช่วงหลังจะเสียประตูบ่อยแต่ก็ยิงได้ตลอดพวกเขาเนี่ยเสียประตูมา 10 เกมติดก็จริงครับแต่เกมรุกก็ยิงเฉลี่ยเกือบ 2 ประตูต่อเกมในยามที่เล่นในบ้านเลยนะครับถ้าเกมรับไม่พลาดง่ายๆเฮียว่ามีโอกาสปิดเกมสูงมากสรุปเลยนะครับแม้ช่วงหลังเนี่ยจะไม่ค่อยดีทั้งคู่แต่บียาร์เรอัลยังดูได้เปรียบทั้งการได้เล่นในบ้านสถิติยามเล่นในบ้านสถิติ head to head ที่คมและภาพรวมคุณภาพมาตรฐานของนักเตะที่ดูแล้วมีทีเด็ดกว่าเอสปันญ่อลที่ฟอร์ม drop ความมั่นใจหายเกมนี้เจ้าบ้านดูมีทุกอย่างพร้อมกว่าเชื่อว่าเรือดำน้ำสีเหลืองจะได้เวลางัดฟอร์มเก่งกลับมาเก็บ3แต้มได้อีกครั้งคู่นี้ระหว่างบียาร์เรอัลกับเอสปันญ่อลชอบบียาร์เรอัลให้ต่อไปครึ่งควบลูกหรือคุณผู้ฟังคิดว่าเอสปันญ่อลจะมีของมายันไหวก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คู่ต่อมาครับ ไปกันที่อิตาลีศึกกันโชเซเรียอาคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งอตาลันตาเจอเครโมเนเซ่ฝั่งของเจ้าบ้านครับเทพธิดาเบกาโมอตาลันตาปัจจุบันอันดับที่ 7 23 นัดชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 5 ยิงได้ 30 เสีย 20 เก็บได้ 36 แต้ม อตาลันตาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ครับแต่ตอนนี้พวกเขาเด้งดึงมาอยู่ถึงอันดับที่ 7 มีแอบลุ้นพื้นที่บอลยุโรปได้นิดๆด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับคู่แข่งที่ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยกันอย่างโคโมเสมอกันไป 0-0 ทำให้พวกเขาไม่แพ้ใครในเซเรียอา 6 นัดติดต่อกันชนะ 4 เสมอ 2 แต้มตามหลังอันดับที่ 6 พื้นที่บอลยุโรป 5 แต้มครับยังหวังได้ซึ่งเกมรับเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จช่วงหลังของอตาลันตาโดยที่พวกเขาเสียประตูไปเพียงลูกเดียวเท่านั้นครับจากช่วงดังกล่าวส่วนเกมล่าสุดจริงๆคือเกมสุดยอดที่เอาชนะยูเวนตุส 3-0 ในศึกโคปาอิตาเลียเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาด้วยฟอร์มหลังที่ดีแบบนี้อตาลันตาจะลงสนามเปิดบ้านด้วยความมั่นใจความพร้อมของทีมครับตามรายงานวันนี้ผู้เล่นลงสนามไม่ได้มี2คนจากโทษแบนทั้ง2คนครับคนแรกอาฮานอจากโทษแบนใบแดงส่วนคนที่2เดรูนจากโทษใบเหลืองสะสมผู้เล่นที่น่าจับตาเจลูก้าสกามากากองหน้าของทีมครับกำลังมั่นใจเลยครับยิงประตูได้ในเกมล่าสุดที่ถล่มยูเวนตุสมาด้วยนั่นทำให้ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว9ประตู2แอสซิสต์จาก24เกมหวังโชว์ฟอร์มดียิงต่อเนื่องในเกมนี้ ฝั่งของทีมเยือนเครโมเนเซ่ปัจจุบันอันดับที่15 23 นัดชนะ5เสมอ8แพ้10ยิงได้20เสีย31เก็บได้23แต้ม เครโมเนเซ่เนี่ยตรงข้ามกับอตาลันตาเลยนะครับพวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ใช้ได้เลยแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยฟอร์มของพวกเขาก็ผ่อยแผ่วลงเรื่อยๆความแพ้ในเกมล่าสุดครับต่ออินเตอร์ในเกมลีกที่เปิดบ้านแพ้ไป 0-2 ทำให้9เกมหลังครับเครโมเนเซ่ไม่ชนะใครเสมอ3แพ้6หล่นวูบมาอยู่อันดับที่15ครับโดยมีแต้มห่างจากโซนตกชั้น6แต้มแม้จะยังดูห่างครับแต่แนวโน้มที่เป็นขาลงสุดทางแบบนี้ดูไม่ดีเลยนะครับสำหรับพวกเขาดังนั้นเครโมเนเซ่จึงต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ในเกมนี้เพื่อไม่ให้สถานการณ์แย่ลงนะครับแล้วจะกดดันกว่าเดิมเล่นยากกว่าเดิม ความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานจะขาดผู้เล่นได้แก่บอนโดโคล็อกโคโลมมบังงาปาเยโรและซานาเบรียผู้เล่นที่น่าจับตาโรมาโนฟอเรนีมุสโสลินีกองกลางชื่อยาวของทีมครับเป็นตัวริมเส้นที่เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและโชว์ฟอร์มดีได้คะแนนสีเขียวจากโซฟาสกอร์ในช่วงหลังหลายเกมครับแม้จะยังยิงไม่ได้แต่ก็เป็นตัวหลักของทีมครับและเล่นไปแล้วถึง20เกมการเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมเล็กแรกบ้านของเครโมเนเซ่เสมอกัน 1-1 ภาพรวมการเจอกัน10ครั้งอตาลันตาชนะไป6ครั้งเครโมเนเซ่ชนะไป1ครั้งเสมอกัน3ครั้งอตาลันตาดีกว่าสกอร์สูง4ครั้งสกอร์ต่ำ6ครั้ง ตะลาลาซับเปิดมาให้อตาลันตาวันนี้ต่อลูกครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.96 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 92 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ถ้าดูจากฟอร์มหลังเนี่ยอตาลันตาฟอร์มดีก็จริงครับ เกมรับแน่นจริง แต่เมื่อซูมลึกลงไปครับเฮียไปเจอมาว่าแม้เกมล่าสุดในเกมบอลถ้วยครับพวกเขาจะถล่มยูเว่มา 3-0 แต่นั่นเป็นบอลถ้วยนัดเดียวตกรอบครับที่พอยูเว่โดนนำแล้วก็ต้องเปิดหน้าหวังเอาคืนครับเลยเข้าทางของอตาลันตาแต่ว่าในลีกเนี่ย7จาก 8 เกมลีกหลังสุดของอตาลันตามีการยิงประตูน้อยกว่า 2.5 ประตู และเราก็ไม่ค่อยเห็นการยิงขาดๆนะครับแบบ 2-3 ลูกมากนักในเกมลีกของอตาลันตาโดยทรงเกมของอตาลันตาเป็นแบบคุมเกมครับช่วงหลังเนี่ยถ้านำก่อนจะเน้นครองบอลคุมจังหวะปิดเกมไม่ใช่ทีมที่ยิงซ้ำศพแบบดุดันครับเน้นการเก็บ3แต้มเป็นหลักเครโมเนเซ่เนี่ยเกมรุกฝืดแต่เกมรับยังพอประคองได้สิ่งที่ต้องยอมรับนะคือพวกเขาเนี่ยยิงไม่ได้มา4เกมติดก็จริงนะครับแต่ถ้าพวกเขาแพ้เนี่ยส่วนมากจะแพ้แค่ 1-0 หรือแพ้แบบเฉือนๆเท่านั้นไม่ใช่ทีมที่โดนตบแตกบ่อยๆอีกอย่างนะครับมองว่าแรงกดดันอยู่ฝั่งของเจ้าบ้านมากกว่าอตาลันตาต้องชนะเพื่อลุ้นไปบอลยุโรปครับนั่นทำให้เกมนี้คาดว่าจะมาในทรงนำแล้วระวังตัวมากกว่าจะเป็นการเปิดหน้าแรกแล้วมีสถิติที่ชี้ว่าเกมนี้มีแนวโน้มที่จะไม่ถล่มครับเพราะอตาลันตาชนะมากกว่า1ประตูแค่3จาก10เกมลีกหลังสุดส่วนเครโมเนเซ่ในเกมเยือนครับแพ้มากกว่า1ประตูแค่2จาก10เกมหลังสุดโดยเป็นการแพ้ให้กับบิ๊กทีมอย่างยูเวนตุสและก็อินเตอร์เท่านั้นก็เข้าใจได้นะครับเกมเนี่ยมองแล้วต่อแพงไปหน่อยเครโมเนเซ่มันก็หนีตายเหมือนกันน่าจะมาเน้นรับแบบเอ็กซ์ตร้าแล้วอย่าลืมว่าอตาลันตาเล่นเกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะครับความสดเป็นรองเครโมเนเซ่แน่ท้ายสุดอตาลันตาได้เล่นในบ้านอาจจะชนะได้จริงนะครับแต่การจะยิงเกินเรทคนไทยอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยบอลทรงนี้ครับรองไปดีกว่าแพ้ลูกเดียวยังรับซับคู่นี้ระหว่างอตาลันตากับเครโมเนเซ่ชอบเครโมเนเซ่ให้รองไปลูกครึ่ง คู่ที่3ครับกันโชเซเรียอีกหนึ่งคู่คู่นี้เตะกันเวลา 2:45 นาทีโรม่าปะทะกายารีฝั่งของเจ้าบ้านครับโรม่าปัจจุบันอันดับที่5 23 นัดชนะ14เสมอ1แพ้8ยิงได้27เสีย14เก็บได้43แต้มโรม่าครับวิ่งมาด้วยฟอร์มแรงวิ่งมาอยู่ดีๆเนี่ยกลับสะดุดโคมไม่ชนะใน2นัดหลังสุดในลีกซะงั้นนะครับโดยเริ่มจากการที่พวกเขาเสมอกับเอซีมิลาน 1-1 และเกมลีกเกมล่าสุดพวกเขาบุกแพ้อูดิเนเซ่ 1-0 ซึ่งถ้านับรวมเกมยูโรปาลีกที่มาคั่นครับโดยเป็นการเสมอ 1-1 กับพานาติไนกอสเท่ากับว่า3เกมแล้วนะครับที่โรม่าเนี่ยไม่ชนะใครนั่นทำให้พวกเขาเสียท็อป 4 ในลีกให้กับยูเวนตุสที่ตอนนี้แต้มห่างจากพวกเขาไป2แต้มส่วนโคโม่ครับเขาตามมาเจาะแย่งโควต้ายูโรปาลีกเหลือแค่2แต้มเช่นกันเกมนี้โรม่าได้กลับมาแก้ตัวในบ้านอีกครั้งนะครับต้องห้ามพลาดห้ามทำแต้มหล่นอีกหากจะหวังรักษาความหวังที่จะลุ้นท็อป 4 ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้ของโรม่ามีโดบิก ดิบาล่า เอลชาลาวี เฟอร์กูสัน โคเน่ วาส และซาราโกซา ผู้เล่นที่น่าจับตาลอเรนโซ เปเลกรินีแม้ช่วงหลังฟอร์มของทีมจะแย่ครับแต่เขาจะเป็นหนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีให้กับทีมครับได้คะแนนประเมินความสามารถสูงฤดูกาลนี้เล่นไป 22 เกมทำไป 4 ประตู 1 แอสซิสต์เป็นเครื่องยนต์ริมเส้นฝั่งซ้ายตัวสำคัญของโรม่าฝั่งของทีมเยือนครับชาวเกาะกายารีปัจจุบันอันดับที่ 2 23 นัด ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 9 ยิงได้ 28 เสีย 31 เก็บได้ 28 แต้ม ชาวเกาะเห็นเป็นทีมกลางตารางค่อนไปข้างล่างแบบนี้ 3 เกมหลังเนี่ยฟอร์มสวนทางกับโรม่าเลยนะครับ โดยที่พวกเขาชนะรวดทั้ง 3 เกม เริ่มจากการเซอร์ไพรส์เปิดบ้านชนะยูเวนตุส 1-0 จากนั้นบุกชนะฟิออเรนติน่า 1-2 และเกมล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเวโรนา 4-0 ทำให้ตอนนี้เด้งมาอยู่อันดับที่ 12 ครับ ดีกว่าช่วงก่อนเยอะ โดยเกรี่ตอนนี้ครับไม่มีลุ้นเสียวทางข้างล่างเสียวทางข้างบนอะไรทั้งสิ้น พวกเขาห่างจากโซนแดง 11 แต้มณตอนทำข้อมูลนะครับ แต่ก็ห่างจากพื้นที่บอลยุโรปถึง 13 แต้ม แต่อย่างน้อยด้วยความกดดันที่น้อยลงครับจากฟอร์มที่ดีขึ้น ก็จะทำให้พวกเขาลงสนามด้วยความมั่นใจ และหวังทำแต้ม เพื่อลุ้นไปยืนอยู่บนครึ่งบนของตารางก่อนนะครับ เป็นเป้าหมายระยะสั้น ความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานจะขาดเบลติ เฟลิซี่ และโฟโรลันโชผู้เล่นที่น่าจับตา ลูก้า มัสซิเตลี่ กองกลางของทีมที่โชว์ฟอร์มเด่นในช่วงหลังครับ โดยยิงได้ 2 จาก 3 เกมล่าสุดที่ลงสนาม และเกมล่าสุดที่ถล่มเวโรนาก็ยิงได้ 1 ประตู ฤดูกาลนี้เล่นไป 15 เกมทำไป 2 ประตู 2 แอสซิสต์กำลังมั่นใจครับ คืนนี้จะลงเป็นทีเด็ดของทีมชาวเกาะ การเจอกันของคู่นี้ครับเจอกันในเกมเล็กแรกบ้านของกายารี่กายารี่ชนะโรม่า 1-0 ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้งโรม่าชนะไป 6 ครั้งกายารี่ชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้ง เป็นโรม่าดีกว่า สกอร์สูง 6 ครั้ง สกอร์ต่ำ 4 ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์วันนี้ครับให้โรม่าเปิดบ้านต่อ 1 ลูกจ่ายที่ 0.85 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.25 จ่ายที่ 0.83 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ แม้ว่าโรม่าจะฟอร์มตกไปหน่อยในช่วงหลังครับ แต่การที่เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน พวกเขาจะมีกำลังใจดีขึ้น และพวกเขาเล่นในบ้านได้แกร่งเลยนะครับ การเล่นในบ้านฤดูกาลนี้โรม่าเก็บชัยชนะไปแล้ว 7 จาก 11 เกม ที่สำคัญครับเกมในบ้านโคตรเหนียวครับ เสียประตูในบ้านไปแค่ 6 ประตู น้อยที่สุดในลีก ใครมาเยือนที่นี่จะมายิงโรม่าไม่ใช่งานง่าย อีกทั้งที่ผ่านมาครับสถิติค่อนข้างข่มเวลาเจอกับกายารี่ โดยเฉพาะยามที่กายารี่มาเยือนกรุงโรมครับ 10 เกมหลังที่กายารี่บุกมาที่นี่ครับ ชาวเกาะไม่ชนะเลยครับ แพ้ 8 เสมอ 2 และ 7 จาก 8 นัดที่แพ้ แพ้แบบยิงประตูไม่ได้ ที่สนามแห่งนี้ดูไม่ถูกโฉลกกับกายารี่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญเฮียชอบแรงจูงใจของโรม่าที่ยังมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก ต่างจากกายารี่ครับที่บอกไปแล้วตะกี้ว่าตอนนี้ไม่มีลุ้นอะไรทั้งพื้นที่บอลยุโรปหรือว่าการหนีตกชั้น ดังนั้นในแง่ของแรงจูงใจเฮียชอบโรม่ามากกว่า บวกกับเกมรับของโรม่าก็ยังดูทรงดีครับ 8 เกมหลังสุดเก็บคลีนชีตไป 4 เกม เจอกับทีมที่ไม่ใช่ตัวท็อปของลีกเนี่ยเกมรับของโรม่าน่าจะยังเอาอยู่ครับ ทางด้านของกายารี่ฟอร์มดีก็จริง แต่เล่นเกมเยือนยังไม่น่าไว้ใจครับ ชนะมา 3 เกมติดก็จริง แต่สถิตินอกบ้านฤดูกาลนี้ครับชนะแค่ 2 จาก 11 นัดในเกมเยือน แถมเสียประตูในเกมเยือน 7 นัดติด มาเยือนทีมที่เกมรับอันดับ 1 ยามเล่นในบ้านแบบนี้ไม่ง่ายแน่ๆ รูปเกมเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นเกมที่อึดอัดครับ โรม่าอาจจะไม่ได้บุกกระหน่ำแต่เกมรับพวกเขาแน่น บวกกับเป็นบอลคุมจังหวะ ถ้าได้ประตูแรกครับ เกมน่าจะไหลมาเข้าทางเจ้าบ้านมากกว่า อีกอย่างราคาตลาดวันนี้ครับน่าสนใจ บังคับให้โรม่าต้องชนะมากกว่า 1 ประตูครับแต่ยังจ่ายน้อย ตลาดเนี่ยดูจะเอียงมาทางฝั่งของหมาป่าชัดเจน เฮียขอสรุปเลยนะครับ โรม่าได้เปรียบนะครับทั้งการได้เล่นในบ้านสถิติ head to head และแรงจูงใจครับบวกกับการมีเกมรับที่โคตรแน่นในบ้าน ส่วนกายารี่มาดีก็จริงครับแต่การเล่นเกมเยือนยังมีเครื่องหมายคำถามเฮียว่าโรม่าชนะได้นะครับ1ลูกต้องมีรอยิงฝั่งลูกที่ 2 เพื่อความมั่นใจคู่นี้ระหว่างโรม่ากับกายารี่ชอบโรม่าให้ต่อไป1ลูกแต่ใจเนี่ยอยากให้รอราคาลงมาหรือสักครึ่งครบลูกครับหรือไม่ก็แบ่งเข้า2ไม้เพื่อความชัวร์ความปลอดภัย คู่สุดท้ายครับไปกันที่อังกฤษลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพคู่นี้เตะกันเวลาตี 3เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรฝั่งของเจ้าบ้านครับดาบไขว้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปัจจุบันอันดับที่15 30 นัดชนะ12เสมอ3แพ้15ยิงได้43เสีย43เก็บได้39แต้มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับกับภารกิจกู้ฟอร์มหลังจากโชว์ฟอร์มแย่ในช่วงต้นของฤดูกาลพวกเขาไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆครับจนตอนนี้มาอยู่อันดับที่15แต้มเนี่ยห่างจากโซนแดง7แต้มห่างขึ้นเรื่อยๆครับพร้อมกับความกดดันที่ลดน้อยลงโดยที่ช่วงหลังพวกเขาฟอร์มดีเลยครับไม่แพ้ใครใน3เกมหลังเกมลีกและเป็นการชนะ2จาก3เกมนั้นโดยที่เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะออกฟอร์ด 3-1 ไล่ตามอันดับเพลย์ออฟอยู่ห่างๆครับ8แต้มณตอนทำข้อมูลเกมนี้ได้เล่นในบ้านหวังเก็บ3แต้มทำฟอร์มดีต่อเนื่องรักษาโมเมนตัมเพื่อไปลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นอีกครั้งความพร้อมของทีมตามรายงานวันนี้ที่ลงสนามไม่ได้มี3คนได้แก่เดวิสแมคคลัมและไรวาลผู้เล่นที่น่าจับตาอังเดรบรูคตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาวัย 22 ปีครับโชว์ฟอร์มเด็ดดวงในช่วงหลังด้วยการทำประตูได้3เกมติดต่อกันที่ลงเล่นโดยเกมล่าสุดที่หักเข่าออกฟอร์ดก็ทำประตูได้ฤดูกาลนี้เล่นไป 28 เกมครับทำไป 4 ประตู 2 แอสซิสต์กำลังเข้าฝักฟอร์มกำลังมั่นใจครับหวังโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องพาดาบไขว้บินสูงฝั่งของทีมเยือนมิดเดิลสโบรครับปัจจุบันอันดับที่2รองจ่าฝูง 30 นัดชนะ 17 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงได้ 47 เสีย 29 เก็บได้ 58 แต้มสิงห์แดงมิดเดิลสโบรครับช่วงนี้ฟอร์มฮอตเหลือหลายชนะรวดใน 5 เกมลีกหลังสุดโดยที่เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนนอริชไป 1-0 เมื่อประกอบกับฟอร์มที่ตกลงมาของจ่าฝูงโคเวนทรีครับทำให้ตอนนี้แต้มทาบกับจ่าฝูงแล้วเป็นรองแค่ลูกได้เสียและแต้มห่างจากอันดับที่3เฮาซิตี้ในโซนเพลย์ออฟ4แต้มแน่นอนว่ายังไม่มากพอนะครับยังไม่ปลอดภัยสำหรับการเลื่อนชั้นทันทีพวกเขาต้องการเก็บชัยชนะรักษาความมั่นใจและโมเมนตัมให้ดีอย่างต่อเนื่องครับเพื่อเป้าหมายในการกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานพวกเขาจะขาดผู้เล่นได้แก่บังกูราเอ็ดมุนสันโจนส์ลานิฮานและซาเน่ผู้เล่นที่น่าจับตาครับเฮเดนแฮกนี่กองกลางกัปตันทีมจอมขยันครับที่ในเกมล่าสุดเป็นคนซัดประตูชัยให้กับทีมชนะนอริชฟอร์มเยี่ยมไปเลยนะครับเป็นตัวหลักของทีมที่ลงเล่นไปถึง32เกมทำไป5ประตู5แอสซิสต์ได้คะแนนสูงจากเว็บโซฟาสกอร์ในช่วงหลังครับเขายังเป็นผู้รับผิดชอบลูกตั้งเตะของทีมอีกด้วยการเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมเล็กแรกบ้านของมิดเดิลสโบรชนะไป 1-0 ภาพรวมการเจอกัน10ครั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป4ครั้งมิดเดิลสโบรชนะไป5ครั้งเสมอกัน1ครั้งสูสีนะครับเป็นมิดเดิลสโบรทำได้ดีกว่านิดหน่อยสกอร์สูง6ครั้งสกอร์ต่ำ4ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาครับให้วันนี้เป็นเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อที่ราคาปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่ 0.99 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.5 จ่ายที่ 1.85 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เกมคู่นี้น่าจะสนุกนะครับ ดูจะเป็นเกมเปิด เพราะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเชฟยูมีฟอร์มในบ้านที่ดูเป็นขาขึ้น ส่วนมิดเดิลสโบรเนี่ยขานั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับลุ้นแชมป์เต็มตัว ต่างมีดี ต่างมีแรงจูงใจ น่าจะใส่กันยับ ฝั่งของเจ้าบ้านครับเชฟยูดับไขว้เล่นในบ้าน 7 เกมหลังครับ ยิงไปถึง 20 ประตู 4 เกมเหย้าหลังสุดซัดไป 12 ประตูครับ ยิงในบ้านมา 8 เกมติดต่อกัน คาลัมโอฮาเล่ครับที่ 3 เกมหลังเล่นในบ้านจัดไป 2 ประตูกำลังเข้าฝัก ทรงนี้เจอใครตอนนี้ก็น่าจะมีลุ้นประตูได้นะครับ คนมันกำลังได้ใจ แต่ว่าดาบคู่ก็ไม่มีคลีนชีตมา 9 เกมติดต่อกันแล้วเช่นกันครับ ยิงได้เสียได้ ส่วนมิดเดิลสโบรครับสิงห์แดงเล่นเกมเยือนยังไม่ค่อยนิ่ง เพราะเสียประตูมา 10 เกมติดต่อกันในเกมเยือนครับ แต่ใน 10 เกมนั้นไม่ยิงเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น ยิงได้เสียได้เช่นกัน แล้ว 4 จาก 6 เกมเยือนหลังสุดของมิดเดิลสโบรครับมีประตูรวมมากกว่า 2.5 ประตู แปลว่าแนวรับถึงแม้จะยังมีช่องให้เจาะแต่เกมรุกก็สวนได้ตลอด นอกจากนั้น 4 จาก 5 เกมลีกหลังสุดของมิดเดิลสโบรครับก็มีการสอยกันเกิน 2.5 ประตู แต่ต้องไม่ลืมว่าจะอย่างไรก็ตามครับมิดเดิลสโบรเนี่ยก็ชนะรวดมา 5 เกมติด ด้วยฟอร์มที่ดีมีความมั่นใจแบบนี้ พวกเขาจะไม่ไปตั้งรับแน่ ยิ่งตอกย้ำแนวโน้มว่าเกมนี้มีโอกาสออกสกอร์สูงครับ เกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านมาด้วยฟอร์มในบ้านที่กำลังมั่นใจพร้อมยิงได้ แต่ทีมเยือนมิดเดิลสโบรครับรองจ่าฝูงที่กำลังมั่นใจ ก็มีหมัดพร้อมสวนแรงๆเช่นกัน มองแล้วจะเป็นเกมที่มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งครับ และลุ้นอีกลูกได้แน่นอน คู่นี้ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับมิดเดิลสโบรชอบสกอร์สูง 2.5 สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับ คู่แรกคู่เอกของเราที่ลาลีกาบียาร์เรอัลกับเอสปันญ่อลชอบบียาร์เรอัลให้ต่อไปครึ่งควบลูก ส่วนที่กันโช2คู่ครับอัตแลนตากับเครโมเนเซ่ชอบเครโมเนเซ่ให้รองลูกครึ่ง โรม่ากับกายารีชอบโรม่าให้ต่อ1ลูก และปิดท้ายที่อังกฤษครับลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับมิดเดิลสโบรชอบสกอร์สูง 2.5 1 ตัวเต็ง 3 ตัวชอบ ชอบสุดในคืนวันนี้ชอบบียาร์เรอัลให้ต่อไปครึ่งควบลูก ส่วนสเต็ป 3 ให้รองเครโมเนเซ่ต่อโรม่าแล้วก็สกอร์สูงคู่ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้ และอีกครั้งถ้าฟังและชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับ เดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกครับ แล้วก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ